กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับห้องข่าวสุดสัปดาห์ขณะนี้เป็นเวลา เก้านาฬิกากับอีก ยี่สิบสอง นาทีอย่างที่เรียนให้ทราบช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไอคอนสยามเพราะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเราไปนำกระทงมาจากเขาวันนี้ <laughs> เราก็ต้องพูดถึงเขาหน่อยนะคะครบรอบหนึ่งปีแล้วสำหรับไอคอนสยามที่เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการโอ้วันที่เราไปร่วมงานนี่นะ
อืม ผ่านไปไวมาก
เราจำได้เลยอ่ะวันที่เปิดตัวคือคนแบบโอ้โห เจ็ดสิบล้านคนประชากรของประเทศไทยไปอยู่ในที่แห่งนั้นหรือเปล่าเมื่อวานนี้ครบรอบหนึ่งปีก็เป็นการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ที่จะเห็นนักธุรกิจและบุคคลสำคัญในแวดวงต่างๆแขกผู้มีเกียรติศิลปินนักแสดงชื่อดังหลั่งไหลไปร่วมที่มหาปรากฏการณ์เฉลิมฉลองครบรอบหนึ่งปี
อืม
แล้วนะครับคุณเนมกรัน
ไอคอนสยามอะค่ะ
จ้ะบริเวณริเวอร์พาร์คนะคะเป็นเวทีการแสดงกลางแจ้งที่มีฉากหลังเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาจัดการแสดงภายใต้แนวคิดนะคะ
วานะฮะ
The Glory of Icon สยามค่ะเชิดฉายประกายสยามความรุ่งโรจน์อันเป็นนิรันดร์โดยการแสดงชุดแรกเป็นโชว์ชุดนะคะเกียรติไทยกึกก้องทั่วโลกโดยนักแสดงชื่อดังค่ะณเดชน์คูกิมิยะและก็ยายาอุรัสยาสเปอร์บันนะคะร่วมโชว์สุดตระการตาทีเดียวค่ะตามด้วยชุดรุ่งโรจน์ในความทรงจำและสุขล้ำเหนือจินตนาการค่ะ
เนี่ยค่ะเมื่อวานคือเห็นยาย่ารู้สึกว่าโอ๊ยน่ารักจังเลยหนูเหมือนหนูเหมือนเจ้าหญิง
อืม จ้า
นะคะแล้วเมื่อวานก็จะมีการแสดงระบำสายน้ำผสมผสานแสงสีเสียงเป็นม่านน้ำเคลื่อนไหวตามจังหวะดนตรีก็สร้างความรื่นเริงให้เข้ากันกับช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองครบรอบหนึ่งปีของ Global Destination ค่ะ
และหนึ่งไฮไลท์สำคัญก็คือการเปิด True Icon Hall นะคะอย่างเป็นทางการถือเป็นการประกาศสิ่งมหัศจรรย์ไอคอนสยามอย่างสมบูรณ์แบบโดย True Icon Hall ที่ว่านี้นะคะก็จะเป็นศูนย์การประชุมระดับโลกค่ะที่ได้มาตรฐานระดับสากลแห่งใหม่ของไทยตั้งอยู่บนชั้น เจ็ด และชั้น แปด ของไอคอนสยามรองรับการประชุมแล้วก็จัดแสดงโชว์ระดับโลกด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในภูมิภาคเอเชียค่ะ
อืมต้องลองไปบ้างแล้วล่ะ True Icon สยามหรือว่า True Icon Hall เนี่ยนะคะส่วนที่ห้างสรรพสินค้าสยามทาคาชิมายะค่ะเขาก็จัดมหกรรม Glory Hokkaido Celebration ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน
อืม
คือรวบรวมที่สุดแห่งความตระการตาของฮอกไกโดมาไว้ครบจบที่เดียวโดยเนรมิตบรรยากาศแลนด์มาร์คยอดนิยม
ขอเสียงปรบมือนะครับนี่คือแชร์ประกวด Cutting Show by
ของฮอกไกโดซึ่งจะมีทั้งทุ่งลาเวนเดอร์และทุ่งดอกไม้หลากสีให้เราสามารถไปบันทึกภาพสุดประทับใจได้แต่ว่าแหมถ้าเกิดจะไปถึงขนาดนั้นเนี่ยอยากจะไปทานไอศครีมฮอกไกโดค่ะ
อืม จ้า แล้วก็จะมีการโชว์แร่ปลามากุโระยักษ์ด้วยนะ โดยฝีมือของเชฟรางวัลระดับโลก ก็คือทาคายุกิ นามากุระจากร้านโอทารุมาซาชูชินะคะ เป็นร้านดังจากเมืองโอตารุนะคะ ก็จะเป็นการผสมผสานศิลปะการแสดงที่หาชมได้ยากด้วย นอกจากนี้ยังมีอาหารอร่อยๆจากร้านดังที่ส่งตรงมาจากฮอกไกโดด้วยนะ คือให้มาเลือกสรรอีกจำนวนมากทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้เขาก็ยังมีโชว์สุดประทับใจด้วยการเต้นซัปโปโรโยสโคยโซรัน ด้วยจังหวะดนตรีที่เร้าใจสนุกสนานเข้ากับธีมของการเฉลิมฉลองทีมเต้นนี่เขาบินมาจากฮอกไกโดโดยตรงเลยนะคะคุณผู้ชม
เห็นไหม เพราะฉะนั้นตลอดเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไอคอนสยามจัดสิบอีเวนต์ระดับโลกในธีม The Great Icon Iconic Celebration นะคะ เพื่อที่จะเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปี แล้วก็มหกรรมช้อปปิ้งนำสินค้าที่เป็น Limited Edition นะมาจำหน่ายเป็นพิเศษอีกด้วยนะ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วย
ค่ะ
คือเรียกว่าลดทั้งห้างสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
พูดเลยไม่ไปไม่ได้ละ
อือหือนะ นี่แหละ ไฮไลท์แล้วสวยงามเนาะ
Limited Edition อย่างเงี้ยลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ประทับใจนะคะ ใครไปแล้วไม่มีไม่มีคำว่าไม่ประทับใจจริงๆอะทุกครั้งที่ไอคอนสยามเขาจัดนี่โอ้โห
ใช่ค่ะ
เล็กๆไม่จริงๆนะ
ใหญ่ๆเขาทำ
แน่นอนนะคะอลังการงานสร้างมาก
นี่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 เมื่อสักครู่นี้เห็นไหม
อืม
กระทงเมื่อสักครู่นี้มาอยู่ในสตูดิโอของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จ้า เออใช่ไหมนี่เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
อ่า แล้วก็มีสองใบด้วย
อีกใบหนึ่งก็สวย อีกใบหนึ่งเดี๋ยวจะโชว์พรุ่งนี้
ใช่ค่ะ อืมสลับกันโชว์เหรอคะ
อืมใช่
มีโอกาสไหมสามารถที่จะตั้งทีมงานตั้งได้ไหมสองใบเลยอ่ะ
ว่า สองสองอันพร้อมกัน น่าจะให้ให้ให้
อาจจะ อาจจะคือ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 อยู่โดดเดี่ยวไม่อยากโดดเดี่ยว
ก็ดี อืม
อ่าอีกใบหนึ่งมาตั้งใกล้ๆกันก็ได้หรือว่าจะแบบสองฝั่งแล้วแต่ไปดูดีไซน์มาแล้วกัน
เออเออซ้ายขวาอะไรก็ได้แล้วแต่อันนี้คือคือ